สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรทิพย์บุญเรือง ชื่อเล่นชื่อทิพย์นะคะ ตำแหน่งพนักงานขายสินค้าของทางร้านทับปุดวัสดุภัณฑ์นะคะ ร้านหจกทับปุดวัสดุภัณฑ์นะคะ สโลแกนร้านก็คือถูกครบงบไม่บานค่ะ ทางร้านทับปุดวัสดุภัณฑ์ของเราดำเนินกิจการมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ประเภทสินค้าภายในร้านของเรานะคะ ก็จะมีสินค้าจำพวกโครงสร้างนะคะ ปูนก่อปูนฉาบทั่วๆไปก็จะเป็นพวกเสือมอต้า ปูนช้าง แล้วก็จะเป็นพวกเหล็กรูปประพานเหล็กเส้น ตะแกรงเหล็กไวเมดอิฐบล็อก อิฐคาน อิฐมวลเบา อิฐแดง สี่รูแปดรูของทางร้านเราก็มีสต็อกให้เพียบเลยค่ะ แล้วก็เป็นพวกไม้ฝาในแบรนด์ของเชอร่า เอส ซี จี Smart Board ยิปซัม ไม้อัด พวกอัดแบบต่างๆ ถังเก็บน้ำจะเป็นของดอทแล้วก็ถังบำบัดของทางร้านเราก็มีให้ลูกค้าเลือกไซส์เลือกขนาดได้หลากหลายนะคะ อุปกรณ์ท่อน้ำท่อ พี วี ซี รางน้ำ พี วี ซี เมทัลชีทของทางร้านเรามีทั้งแบบสี แล้วก็แบบธรรมดา แล้วก็มีความหนาให้ลูกค้าได้เลือกมากมายเลยค่ะ สินค้าฮาร์ดแวร์นะคะ ก็จะมีเป็นพวกเครื่องมือช่างต่างๆ ของเราก็จะมีเครื่องมือช่างหลากหลายนะคะ ปั๊มน้ำกระเบื้องปูพื้นก็จะมี พี โอ เอ คอตโต้ร่วมพัดมีสต็อกให้ลูกค้าเลือกมากมายหลายลาย และก็หลายขนาดด้วยค่ะ แล้วก็ทางร้านยังมีแบรนด์สุขภัณฑ์ก็จะเป็นกระดาษอเมริกันสแตนดาร์ด นัสโกอ่างล้างหน้า แล้วก็อุปกรณ์ห้องน้ำอีกหลากหลายเลย เคาน์เตอร์ครัวก็จะมีแบรนด์คิงนะคะ Yes Molding แล้วก็จะมีอุปกรณ์บานซิงค์อ่างซิงค์เคาน์เตอร์ซิงค์นะคะ ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ นอกจากนี้ก็ยังมีหน้าต่างบานเลื่อนบานประตูหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้ามีทั้งสายไฟโคมไฟโซลาร์เซลล์เราก็มีนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ โซฟา เตียงนอน โต๊ะทานข้าว ตู้เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า หลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อให้ลูกค้าได้เลือกซื้อ เครื่องซักผ้า ตู้เย็น พัดลม แล้วก็ที่ร้านจะเป็นตัวแทนศูนย์ผสมสีกัปตันนะคะ ก็จะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายเกรดในราคาที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงและจับต้องได้นะคะ สามารถเลือกสีผสมได้หลากหลายเป็นร้อยๆ เป็นพันๆเฉดสีเลยนะคะ การคัดเลือกสินค้าของทางร้านเรานะคะ ก็หนึ่งเลยจะเน้นคุณภาพนะคะ ราคาที่ลูกค้าเข้าถึงช่างเข้าถึงนะคะ จะคัดสรรมาให้ลูกค้าอย่างดีเลย สินค้าโปรฟานี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหลักๆของทางร้านเลยค่ะ ที่ลูกค้ามักจะเข้ามาแล้วหยิบเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ลูกค้าจะเน้นตัวนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าใช้ง่ายสะดวกที่สำคัญเลยนะคะ ราคาจับถึงได้จับต้องได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซิลิโคนอะคริลิกนะคะ หรือแผ่นปิดรอยต่อ หรือจะเป็นน็อตสกรูต่างๆ นั่นเองคือง่ายๆ จบในสินค้าตัวเดียวค่ะ จุดเด่นของร้านก็จะมีการบริการขายนะคะ แล้วก็บริการในการจัดส่งสินค้าส่งฟรีนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนเราก็จะส่งให้ตามรอบตามเที่ยวไปนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของทางร้านเรายังมีบริการออกแบบให้ฟรีตกแต่งภายในให้ลูกค้าฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของพนักงานคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานของสินค้าแต่ละประเภทด้วยค่ะ
เป็นผู้รับเหมาครับก็ใช้บริการมาประมาณ สอง ปีแล้วครับ ความประทับใจของร้านนี้ก็คือการบริการที่ส่งรวดเร็วทันใจและอุปกรณ์ก่อสร้างอุปกรณ์ตกแต่งบ้านครบก็การบริการของพี่เขาก็ดีครับ แล้วก็สามารถติดต่อได้คุยได้ง่าย บอกรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้สินค้า การเลือกใช้วัสดุหลาย ๆ อย่างครับอ๋อใช้ครับใช้เป็นสกรูของโปรฟาสการใช้งานก็ใช้ดีครับ ปลายก็แหลมใช้ได้เคยใช้ครับ ก็ดีครับติดทนดีครับ มันจะกันน้ำได้ดีด้วยครับ
ใช้บริการที่ร้านมาประมาณ สิบหก ปีนะครับครบครับครบสั่งได้หมดเลยนะเป็นกันเองเอาใจใส่ลูกค้าดีครับติดตามผลนี่ครับตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวนี้ของแท้นี่ดีเพราะผมใช้มาแล้วโอ้ก็ผมใช้มาสามปีแล้วครับ แต่ว่าผมสั่งหนักเลยนะเป็นไม่รู้กี่ลังอ่ะเพราะว่ามัน สองพัน ตารางเมตรนอกหลังคานะมีมันเรียบนะมันจะแบบมันสนิทไปเลยอ่ะมันไม่รั่วไงจบเลยก็คือจากร้านนี้แหละเขาแนะนำครับแล้วก็ถูกด้วยถูกกว่าเจ้าอื่น
ช่องทางการติดต่อนะคะ จะมีเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก หก สอง เจ็ด สอง เจ็ด นะคะ แล้วก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก หก สาม เก้า สาม เก้า นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเพจร้านทับปุดวัสดุภัณฑ์ก่อสร้างนั่นเองค่ะ หรือ add ไลน์เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด หก หก สาม เก้า สาม เก้า หรือ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก หก สอง เจ็ด สอง เจ็ด นะคะ ลูกค้าสามารถ add ไลน์เบอร์นี้เข้ามาได้เลยค่ะ เส้นทางนะคะ เดินทางจากตลาดทับปุดมาทางพังงานะคะ ประมาณ แปดร้อย เมตร ก็จะเจอร้านทับปุดวัสดุภัณฑ์ของเราอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะมีป้ายร้านทับปุดวัสดุภัณฑ์ใหญ่ๆ อยู่ด้านหน้าเลยค่ะ ทางร้านเราจะเปิดบริการ เจ็ดโมงครึ่งถึง ห้าโมง เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะคะ ขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าบ้านเอง ช่างผู้รับเหมาท่านใดที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง หรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ สามารถเข้ามาเลือกซื้อหา หรือสอบถามสินค้าทางร้านเราได้นะคะ เพราะทางร้านของเรามีสินค้าให้ลูกค้าได้เลือกซื้อหาครบวงจรค่ะ ทับปุดวัสดุภัณฑ์ยินดีให้บริการค่ะ